เอื้อโอ้ยศอกซ้ายมาปั๊บดีมากหมัดขวาเอื้อเออหนึ่งสองเออปั๊บเยี่ยมสี่หมัดเออปั๊บปั๊บปั๊บหมุนออกไปนะ ไว้ก่อนการไว้ก่อนเตะขวามาปึ๊บเออซ้ายแย็บก่อนเย็บเตะขวาใหม่ปึ๊บอ่าฟันศอกอีกทีหนึ่งปึ๊บแทงเข้ามาปึ๊บแย็บซ้ายมาปึ๊บต่อยขวามาปึ๊บถีบขวาไปอ้างเข้าไปโอ้ย นะ แย็บเอื้อมไปสองแย็บเอื้อมเอื้อมแล้วเอื้อมหนึ่งสองเอื้อมเอื้อมเยี่ยมสี่เอื้อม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 โอ้ยหกมาเอื้อมปั๊บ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 หมุนออกไป นะ อ่าไว้ก่อนกลับไว้ก่อนเขา ปึ๊บเออออกทีหนึ่งปึ๊บโอ้ยขวาแตะปึ๊บอ่าทีหนึ่งปึ๊บเออ ล่ำทีไปโอ้โหโอ้ยนะ สายยับเยียบไป ศอกซ้ายบึ้มโอ้ยศอกกลับทีหนึ่ง บึ้มมามัดบึ้มศอกบึ้มเสียบ บึ้มโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาขวาไป บึ้มโอ้ยบอกเข่าดีๆมาเสียบนะ เลยงงเลย ยับเยียบมา เยียบมาหนึ่งสองเอื้อมเอื้อมมาเอ๊ะ ปึ๊บโอ้ยทีไป อ้างเข้าไป สายยับเอื้อมมาเยียบมาหนึ่งสองเอื้อมเอื้อมเอออัปเปอร์คัตขวา ปึ๊บเดี๋ยวไว้ทำไม ปึ๊บตรงปึ๊บศอกปึ๊บศอกปึ๊บศอกกลับปึ๊บมา ปึ๊บเข้ามาปึ๊บเข้าไปเข้าไปที่ไอ้โอ้โห